อริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐ ความจริงที่ทำให้บุคคลผู้เห็นแล้วเปลี่ยนไปจากภาวะเดิมที่กำลังเป็นอยู่ เห็นแจ้งอริยสัจเมื่อใด จิต ก็จะเปลี่ยนภาวะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเมื่อนั้น อริยสัจอันเป็นความจริงอันประเสริฐนั้นมีสี่อย่างดังนี้คือ 1. ทุกข์ คือภาวะที่ทนได้ยาก เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ภาวะที่เรียกว่าทุกข์นี้ตามที่ปรากฏอยู่ในโลกมีอยู่11อย่าง 1. ทุกข์เพราะการเกิด หมายถึงเพราะความเกิดเป็นเหตุให้เรามีอายตนะ เพราะการมีอายตนะ ทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เพราะมีตา ทุกข์จากการเห็นจึงเกิดขึ้น เพราะมีหู ทุกข์เพราะการได้ยินจึงเกิดขึ้น เพราะมีจมูก ทุกข์จากกลิ่นจึงเกิดขึ้น เพราะมีลิ้น ทุกข์เพราะรสจึงเกิดขึ้น เพราะมีกาย ทุกข์เพราะการกระทบจึงเกิดขึ้น เพราะมีสมอง ทุกข์เพราะความคิดจึงเกิดขึ้น ทุกข์ในข้อนี้อุปมาเหมือนเราซื้อรถมาใหม่ๆ เราจะไม่ทุกข์เพราะอะไหล่รถเสื่อมสภาพ แต่เป็นทุกข์เพราะรถสกปรกบ้าง ทุกข์เพราะรถมีรอยขีดบ้าง ทุกข์เพราะเฉี่ยวชนบ้าง ทุกข์เพราะหาเงินมาเติมน้ำมันบ้างเป็นต้น โดยสรุป ทุกข์เพราะการเกิด คือทุกข์เพราะมีการรับอารมณ์ต่างๆอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง 2. ทุกข์เพราะความแก่ หมายถึงทุกข์เพราะเกิดมานาน ความแก่เป็นทุกข์ ท่านจึงใช้ในความหมายว่าความหง่อมแห่งอินทรีย์ เพราะการเกิดนานเป็นเหตุ จึงทำให้ตาที่เคยมองเห็นภาพชัดเจนกลับพร่ามัว หูที่เคยได้ยินเสียงชัดแม้พูดเบาๆ แต่เพราะเกิดนานจึงทำให้หูหนวกหูตึง จมูกที่เคยว่องไวต่อกลิ่นกลับมีประโยชน์แค่เพียงสำหรับหายใจเท่านั้น ลิ้นที่เคยรู้รส ก็เริ่มชาต่อรส การที่เคยคล่องแคล่วในการใช้งาน กลับถูกทุกข์รุมเร้าจนหาส่วนที่ปลอดทุกข์แทบไม่เจอ สมองที่เคยอ่านคล่องแคล่วว่องไว กลับเชื่องช้าจนน่ารำคาญ ความทุกข์เพราะความชรา หมายเอาทั้งทุกข์เพราะใช้งานอวัยวะไม่คล่องเหมือนแบบก่อน และทุกข์เพราะความเสื่อมของอวัยวะเช่นปวดหลังปวดเอวเป็นต้น ทุกข์เพราะความชรา อุปมาเหมือนทุกข์เพราะรถยนต์เก่า อะไหล่แต่ละชิ้นเสื่อมสภาพเป็นรายวัน เงินทองที่หาได้ไม่ต้องเอาไปใช้อย่างอื่น แค่เอามาซ่อมรถอย่างเดียวก็แทบไม่พอชนเดือนแล้ว 3. ทุกข์เพราะความตาย คำว่าความตายหมายถึงความทำลายแห่งขันธ์ คำว่าขันธ์ในที่นี้หมายถึงขันธ์ภายนอก คือกายของบุคคลที่ใกล้ชิดผูกพัน หรือขันธ์ของบุคคลที่เราได้พึ่งพาอาศัย เมื่อเขาตายลงเราจึงเป็นทุกข์ ยิ่งคนแก่คนเฒ่า สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมานาน จนเป็นเหมือนคนคนเดียวกัน ชีวิตเดียวกันแล้ว ถ้าคนใดคนหนึ่งตายลง คนที่อยู่ไม่นานก็จะตายตามกันไป บางคู่อาจตายวันเดียวกันด้วยซ้ำ ผัวตายตอนเช้า พอเมียทราบข่าวตอนเย็น เมียก็ตายตามอีกคน สภาพที่ตายเป็นการนอนตายธรรมดา เหมือนคนนอนหลับ ไม่ใช่ตายเพราะการฆ่าตัวตายตาม เท่าที่เคยได้ยินมาก็มีหลายคู่ ส่วนตายเดือนเดียวกันก็ยิ่งมีมากคู่ขึ้นไปอีก ทุกข้อนี้มีมากขนาดไหน จึงสามารถปลิดชีพอีกคนให้ตายตามกันไปได้ 4. ทุกข์เพราะความโศก หมายถึงเกิดความสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา โดยเฉพาะสิ่งที่สูญเสียนั้น คือคนที่ตัวเองฝากชีวิตและความหวังเอาไว้ทั้งหมด เมื่อคนนั้นตายลง จะทำใจไม่ได้ จิตใจจะรู้สึกห่อเหี่ยวแห้งผาก ไม่รู้จะทนมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม เพราะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเหลือแล้ว ทุกชนิดนี้จะเป็นกรณีที่คนตายนั้น เป็นเหมือนชีวิต เป็นเหมือนแหล่งความสุข เป็นเหมือนทุกอย่างของชีวิต พอคนนั้นเสียชีวิตลง ก็เหมือนกับว่าชีวิต ความหวัง ความสุข หรือทุกอย่างของชีวิตตนพังทลายลงไปด้วย ความทุกข์ชนิดนี้โหดร้ายนัก ไม่ต่างอะไรกับมะเร็งร้ายที่กัดกินชีวิตให้ตายลงทีละน้อย 5. ทุกข์เพราะความคร่ำครวญ หมายถึงเมื่อต้องประสบความพิบัติบางอย่าง ที่มีผลกระทบต่อจิตใจมากที่สุด ทุกข์เพราะความคร่ำครวญกับทุกข์เพราะความโศก อาจมีมูลเหตุจากสิ่งเดียวกัน แต่สิ่งที่แสดงออกทางกายต่างกัน ท่านจึงแยกเป็นทุกข์คนละอย่าง ทุกข์เพราะความโศกหรือความแห้งใจ จะเป็นทุกข์ประเภทที่เราเรียกว่าน้ำตาตกใน คือเป็นความทุกข์ชนิดไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีน้ำตา ส่วนทุกข์เพราะความคร่ำครวญ จะเป็นทุกข์ชนิดที่มีทั้งน้ำตาและเสียงร้องไห้ ทุกข์เพราะความแห้งใจ เป็นเพราะความทุกข์ใหญ่เริ่มสงบลงบ้างแล้ว เรียกว่าผ่านการร้องไห้อย่างหนักมาแล้ว จนไม่มีน้ำตาจะไหลออกมา ส่วนทุกข์เพราะความคร่ำครวญเป็นความทุกข์สดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ความทุกข์แบบคร่ำครวญในพระไตรปิฎกที่เรารู้จักดี คือเรื่องของพระปถาจาราเถรี สมัยที่ยังไม่ได้บวชเป็นภิกษุณี ที่ต้องประสบความทุกข์หลายอย่างพร้อมกัน ทั้งสูญเสียสามี ลูกน้อยอีก2 คน และพ่อแม่อีก เสียใจร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนัก จนกลายเป็นคนวิกลจริตไประยะหนึ่ง เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า จิตใจจึงเริ่มดีขึ้น หลังจากได้บวชเป็นภิกษุณี ก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียร จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ 6. ทุกข์ทางกาย หมายถึงความไม่สบายทางกาย เช่นทุกข์เพราะถูกทำร้าย ทุกข์เพราะทำงานหนัก เหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย ทุกข์เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์เพราะหิวกระหาย ทุกข์เพราะร้อนจัดหรือหนาวจัดเป็นต้น 7. ทุกข์ทางใจ หมายถึงความไม่สบายทางใจ เมื่อได้ยินได้ฟัง ได้รู้ได้เห็น สิ่งที่ชวนให้เกิดความไม่สบายใจ ก็เก็บเอามาคิดวิตกกังวล กังวลเรื่องอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ความหมายสั้นๆของทุกข้อนี้คือ ทุกข์เพราะความคิด ถ้าไม่คิดก็ไม่ทุกข์ 8. ทุกข์เพราะความอึดอัดคับแค้นใจ หมายถึงเมื่อต้องประสบปัญหาบางอย่างในชีวิต ที่ยังไม่พบหนทางแก้ไข จะเล่าบอกใครก็ไม่ได้ ต้องเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว ทุกข์ใจอยู่เพียงผู้เดียว ในบางเรื่องที่บอกเล่าให้คนอื่นฟังได้ ก็สักว่าแค่ได้เล่า คือไม่มีใครสามารถช่วยอะไรได้ 9. ทุกข์เพราะประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก โดยธรรมชาติแล้ว เราอยากได้รับ อยากประสบแต่กับสิ่งอันน่ารักน่าพอใจด้วยกันทั้งนั้น ทางตาก็อยากประสบรูปที่น่าเจริญใจ ทางหูก็อยากประสบเสียงที่ฟังแล้วรื่นหู จมูกก็อยากประสบกับกลิ่นหอมรันจวนใจ ลิ้นก็อยากประสบกับโอชารส กายก็อยากถูกต้องกับผัสสะอันเป็นที่สบาย เพราะใจมีความปรารถนาแบบนี้ พอได้ประสบกับสิ่งที่ตรงข้ามที่ใจปรารถนา ก็เลยเกิดความทุกข์ 10. ทุกข์เพราะความพลัดพราก ธรรมชาติของใจคนมีกิเลส เมื่อได้ประสบกับสิ่งใดแล้วเป็นสุข ก็จะยึดมั่นไว้อย่างเหนียวแน่น มั่นคง คำว่าสิ่งนั้น หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนรักพอใจ เช่นบ้าน รถยนต์ ต้นไม้ ดอกไม้ เกียรติยศชื่อเสียง ลูกหลาน สามีภรรยา หรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ โดยเฉพาะบุคคลอันเป็นที่รักเชิงชู้สาวด้วยแล้ว ยิ่งบุคคลนั้นดูแลเอาอกเอาใจ ทำให้ตนมีความสุขมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรักมาก ยึดมั่นมากเท่านั้น ยิ่งรักมาก ยึดมั่นมากเท่าใด เมื่อมีเหตุให้จำพราก ทั้งจากเป็นและจากตาย ก็ยิ่งเป็นทุกข์ทวีคูณตามปริมาณแห่งความรัก 11 ทุกข์เพราะความผิดหวัง ถ้าจะว่าไปแล้วเราทุกคนเว้นเฉพาะพระอรหันต์ล้วนมีความหวังเป็นพลังให้ก้าวไปข้างหน้า พ่อค้าก็หวังผลกำไร นักร้องนักแสดงก็หวังให้คนชื่นชมผลงาน ข้าราชการก็หวังความก้าวหน้าในอาชีพ ชาวไร่ชาวนาก็หวังพืชผลงอกงาม ซื้อหวยบนดินใต้ดินก็หวังจะถูกรางวัล แม้นักปฏิบัติธรรมผู้แสวงปัญญา ก็ยังปรารถนาจะพบปัญญานำพาออกจากทุกข์และสังสารวัฏ ที่คนหรือสัตว์ทั้งหลายมีความหวังเป็นแรงใจ เพราะคิดว่าถ้าได้อย่างที่หวัง ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากกว่านี้ แต่พอความหวังพังทลาย ชีวิตก็แห้งเหี่ยว มีชีวิตอยู่อย่างสังกตาย ตอนคิดหวังว่าจะสมหวังมากเท่าใด ทุกข์เพราะความผิดหวังก็จะทวีคูณมากเท่านั้น ผู้ไม่ต้องทุกข์เพราะความผิดหวัง ก็มีแต่ผู้อยู่เหนือความหวังแล้วเท่านั้น เหตุแห่งทุกข์ทั้ง11อย่างดังปรารภมา พระพุทธเจ้าท่านย่อเหลือเพียงหนึ่ง คือทุกข์เพราะอุปาทาน คือทุกข์เพราะยึดมั่นขันธ์ทั้งห้า ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นเราหรือเป็นของเรา ถ้าไม่มีความยึดมั่นว่าเป็นเรา เป็นของเรา แล้วทุกข์จะเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อไม่มีของเรา แล้วทุกข์ทั้ง11อย่างก็ดี ความทุกข์ทั้งโลกก็ดี หรือความทุกข์ทั้งจักรวาลก็ดี จะมีมาแต่ไหน แต่เพราะยึดมั่นขันธ์ห้าเพียงอย่างเดียว ทุกข์หนึ่ง จึงเติบโตแผ่ขยายเป็นทุกข์11อย่าง และขยายออกไปเป็นทุกข์ทั้งโลก ทั้งจักรวาล ฉะนั้น ถ้าอยากพ้นทุกข์ทั้งปวง ไม่ต้องศึกษาทุกข์ทั้งจักรวาล หรือทุกข์ทั้ง11อย่างก็ได้ ศึกษาเพียงขันธ์ห้า อันเป็นเหตุแห่งทุกข์หนึ่ง ให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาจักษุตามความเป็นจริงว่า ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ก็สามารถดับทุกข์ทั้งจักรวาลได้แล้ว ทุกข์หนึ่ง เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ของต้นยางใหญ่อายุ100 ปี เพราะมีเมล็ดพันธุ์เมล็ดเดียว จึงมีต้นยางใหญ่ที่มีรากใหญ่เป็นร้อย มีกิ่งเล็กกิ่งน้อย นับพันนับหมื่น ถ้าไม่มีเมล็ดพันธุ์หนึ่ง ต้นยางใหญ่รากเล็กรากน้อย กิ่งเล็กกิ่งน้อย นับพันนับหมื่น จะมีมาแต่ไหนเล่า การพิจารณาทุกข์อุปาทานก็ดี การพิจารณาทุกข์ปฏิจจสมุปบาทก็ดี การพิจารณาทุกข์ไตรลักษณ์ก็ดี หรือวิธีพิจารณาทุกข์อริยสัจ4ก็ดี ให้ทำใน5ลักษณะนี้คือ 1. ยามไม่มีทุกข์รบกวน ในบางครั้ง ให้พิจารณาทบทวนทุกข์ในอดีต อันเกิดแต่กามุปาทาน คือทุกข์เพราะความยึดมั่นในกาม เช่น ทุกข์อันเกิดแต่ความผิดหวังในความรักบ้าง ทุกข์อันเกิดแต่การสูญเสียคนที่รักไปบ้าง ทุกข์ อันเกิดแต่ความกังวลเรื่องความรักบ้าง คำว่าคนรักในที่นี้หมายรวมเอาคนที่เรารักในฐานะอื่นด้วย สัตว์เลี้ยงที่เรารักด้วย 2. ยามไม่มีทุกข์รบกวนในบางครั้ง ให้พิจารณาคาดการทุกข์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ปัจจุบันเรามีใครเป็นที่รักบ้าง ถ้าวันหนึ่งเขานอกใจเราไปมีคนอื่น เราจะทุกข์ไหม ถ้าวันหนึ่ง เขาจะต้องป่วยไข้ เราจะเป็นทุกข์ไหม ถ้าวันหนึ่งเขาจะต้องตาย เราจะทุกข์ไหม 3. ยามไม่มีทุกข์รบกวนในบางครั้ง ให้พิจารณาทบทวนอัตวาทุปาทาน คือพิจารณาทุกข์อันเกิดกับตัวเองในอดีต เช่นทุกข์เพราะปวดฟัน ทุกข์เพราะตาอักเสบ ทุกข์เพราะมดแมลงเข้าหู ทุกข์เพราะเป็นหวัดหายใจไม่ออก ทุกข์เพราะลิ้นเป็นร้อนใน ทุกข์เพราะปวดกล้ามเนื้อ ทุกข์เพราะปวดหลังปวดเอว ทุกข์เพราะปวดท้อง ปวดหัวเป็นไข้ ทุกข์ เพราะลำบากตรากตรำทำงานหนักเป็นต้น 4. ยามไม่มีทุกข์รบกวนในบางครั้ง ให้พิจารณาคาดการทุกข์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ปัจจุบันฟันเราเหลือกี่ซี่ อนาคตจะต้องปวดต้องหักทุกซี่ไม่มีเหลือ การเคี้ยวกินก็จะลำบากขึ้น ปัจจุบันตาเรายังมองเห็นชัดอยู่ อนาคตจะมองเห็นไม่ชัดแล้ว การใช้ชีวิตก็จะไม่สะดวกแล้ว ปัจจุบันร่างกายเรายังพอเดินไปเดินมาได้คล่อง อนาคตเวลาเดินจะต้องใช้ไม้เท้าช่วย หรือหนักกว่านั้น เวลาเดินต้องมีคนคอยประคอง วันนี้ยังพอนั่งสบายนอนสบาย อนาคตต้องนอนป่วยติดเตียง อาจเป็นเดือนหรือเป็นปี คำว่าความสบายจะถูกลบออกจากสารระบบชีวิตของเราทั้งหมด สุดท้ายแล้วเมื่อแก่ง่อมเต็มที่ สุดท้ายแล้วเมื่อร่างกายรู้สึกล้าเต็มทน จึงปฏิเสธทั้งอาหารและยา สุดท้ายปฏิเสธกระทั่งลมหายใจ แล้วชีวิตนี้จะเหลืออะไรนอกจากซากชีวิต ที่เป็นภาระให้คนอื่นต้องจัดการตามประเพณี 5. จริงๆแล้วทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ที่เรามองไม่เห็นเพราะถูกอิริยาบถบังเอาไว้ เหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ความเกิดสืบต่อบังอนิจจัง อิริยาบถบังทุกขัง ความเป็นกลุ่มก้อนของธาตุบังอนัตตา ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่บดบังความจริงไม่ให้เราเห็นทุกข์คือเมฆดำแห่งอิริยาบถนี่เอง ถ้าอยากเห็นทุกข์เพื่อจะได้พ้นจากทุกข์ ก็ต้องอยู่อิริยาบถเดียวนานๆยืนก็ยืนนานๆจนรู้สึกว่าแค่การมีร่างกายแค่ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้ทำอะไรเขาก็เป็นทุกข์ เดินจงกรมนานๆจนรู้สึกว่าการมีขาก็เป็นทุกข์ นั่งสมาธิก็นั่งนานๆจนรู้สึกว่าการมีร่างกายก็เป็นทุกข์ การพิจารณาทบทวนทุกข์ในอดีต การคาดการณ์ทุกข์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตามความเป็นจริง เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เราเห็นทุกข์ในปัจจุบันง่ายขึ้น แต่พึงทราบไว้เถิดว่าความทุกข์ ที่จะทำให้เราเห็นแจ้งหรือบรรลุธรรม มิใช่ทั้งทุกข์ในอดีตหรืออนาคต แต่เป็นทุกข์ในขณะปัจจุบัน ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเดี๋ยวนี้ขณะนี้นี่แหละ พระพุทธเจ้า จึงสอนวิธีปฏิบัติต่อทุกข์ว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้อยู่กับมัน ไม่ใช่ทุกข์คือสิ่งที่ควรหนีไปให้ไกล จะหนีไปไหนได้พ้น ก็ทุกข์มันอยู่กับเรา ก็เราเป็นก้อนทุกข์อยู่แล้วจะอยู่ไหนไปไหน ทุกข์ก็อยู่ด้วยไปด้วยตลอด แล้วจะมีหนทางใด สามารถหนีมันไปได้พ้นเล่า คำว่ากำหนดรู้ท่านหมายเอากำหนดรู้สี่อย่างนี้คือ 1. ทุกข์นี้เป็นสภาพที่ทนได้ยากต้านทานได้ยาก 2. ทุกข์นี้มีมากมายทั้งอดีตทั้งอนาคต ทั้งกายทั้งใจเป็นก้อนทุกข์ทั้งหมดเลย 3. เหตุแห่งทุกข์ในปัจจุบันมาจากการมีอัตภาพ 4. เหตุแห่งทุกข์จากอดีตมาจากกามตัณหา ด้วยการกำหนดรู้ทุกข์อย่างถูกต้องแบบนี้ จิตจะเลื่อนการกำหนดรู้ทุกข์ไปพิจารณาสมุทัย เพื่อละขาดออกจากใจ พอรู้ชัดแล้วว่าทุกข์นี้มีมาแต่สมุทัย เมื่อไม่ปรารถนาทุกข์แล้วจะเก็บสมุทัยไว้ทำพันธุ์ทำไม